พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย องค์ใหญ่มากเลยนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะท่าน ท่านมาอยู่ซะในสุดเลยนะคะ ตกวังก้านเหลืองหรือน้ำตกวังตะเคียนนะคะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 ค่ะ จะพาไปชมสะพานแขวนนะคะ เขาบอกว่ามีสะพานแขวนด้วยนะคะ เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปชมค่ะ ตามมาดูนะคะว่าสะพานนี้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า สวยงามนะคะ
ดีไม่ทิ้งแก้วทั้งหมดไอเดียม
แล้วไปไหนหมดแล้ว
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสะพานแขวน ลองเดินเข้าไปดูกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเดินไปก็ เจอสุนัขกำลังกัดกัน <laughs> ก็เลยต้องถอยออกมา นี่ก็เป็น ศาลาฤาษีนะคะ ก็จะเป็น พระพิฆเนศค่ะ สาธุค่ะ เราได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะคะ เห็นมีทางลงด้วยนะคะ ทางลงไปน้ำตก แต่ว่าคงไม่กล้าลงนะคะ แค่จะดูชั้นของเขาเฉยๆ ว้าวนะคะ โอ้ นั่นไง โอ้มีชั้นน้ำตกสวยงามมากเลย
ไม่วุ่นวาย
น้องเดินลงไปได้ไหมเมื่อกี้
ได้ครับ ลงไป
ลื่นไหม
ไม่ลื่นมันเป็นบันไดครับ
อ๋อขอบคุณ เดินต่อนะคะ เดินต่อ <laughs> เมื่อกี้นี้จะพาไปดูทางลงน้ำตกอีกที่หนึ่งนะคะ อีกบริเวณหนึ่ง แต่พอดีมา เจอทางลงที่แบบว่ามีคนเขาเป็น private หน่อยนะคะ เลย ไม่ได้ลงไปนะคะ เข้าสวนรุกขชาตินะคะ โอ้มันต้องมีเพื่อนพาไปเดินนะคะ ก็คือที่บอกว่าจะพาไปเที่ยวสะพานแขวนนะคะ ปรากฏว่าสะพานแขวนปิดนะคะ แล้วเขาก็มีป้ายติดเอาไว้ด้วยนะคะ เราเลยไม่ได้ไปนะคะ สะพานแขวนเส้นนี้นะคะ เนื่องจากเกรงจะไม่ปลอดภัย เอ๊ะ นี่สุนัขตัวสีน้ำตาลนี้ของใครเนาะ มีปลอกคอด้วย แต่เท่าที่สังเกต ของสองคนนี้นะคะ ไม่น่าจะเป็นสุนัขของเขา เห็นมันตะกายใหญ่เลยนะคะ เขาก็พยายามจะปลามๆเอ็ดๆเอานะคะ ก็เลยต้องเลี่ยงนะคะ เลี่ยงอยู่ไกลๆนะคะ กลัว สุนัขตัวนี้จะตะกุยมาหามายนะคะ เดี๋ยวต้องแอบๆก่อนนะคะ กลัวเหมือนกันนะคะ ถึงจะกระดิกหางถึงจะเป็นมิตรนะคะ แต่เราก็กลัวนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามเขาไปนะคะว่า <laughs> มีน้ำตกอะไรตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ ที่อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ คนละฝั่งกับที่ เรานั่ง ทานข้าวกันเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์มีอะไรขายของเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นป้ายหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ว่าต้องโทรเบอร์อะไรนะคะ 191 แจ้งเหตุร้าย 1155 ตำรวจท่องเที่ยว 1543 สอบถามเส้นทางนะคะ ก็มีป้ายแจ้งไว้นะคะ เอาอาหารลงมาทานก็เอาขึ้นไปทิ้งค่ะด้านบน จากสวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะคะ นี่เพื่อเป็นการโชว์ว่ามาที่น้ำตกวังก้านเหลืองจริงๆนะคะ ไม่ได้เอาวิดีโออื่นมาทำเป็น background แล้วก็มาหลอก หลังจากที่ให้เช่าเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะทำความสะอาดเสื่อนะคะ ห้อยตากเอาไว้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากนักท่องเที่ยวเวลามานี่ก็ จะมาซื้ออะไรมาทานกันนะคะ ก็เลยมีการ ล้างทำความสะอาดนะคะ ทางฝั่งตรงนี้ก็เป็นน้ำตกที่ไม่มีความสูงนะคะ ก็เลยจะเห็นเขาไหลเอื่อยๆนะคะ ไม่เหมือนฝั่งเมื่อสักครู่นี้ที่ไปถ่ายมานะคะ คือมัน slope ลงต่ำมากๆจริงๆนะคะ มันก็เลยเกิดการ flow ของน้ำแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มายก็ขอจบคลิป น้ำตกวังก้านเหลือง EP ที่ 3 ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาชมคลิปมาให้กำลังใจ My Story นะคะ ในโอกาสหน้าติดตาม มายนะคะว่า มายจะทำคลิปอะไรออกมานะคะ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลามายลงคลิปนะคะ หรือไลฟ์สดนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่อง My Story นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย